วันนี้ Ungdakice มีนัดทานข้าวกับเพื่อนที่ร้าน Bestbeef สาขาสุขุมวิทค่ะ วันนี้เรารับประทานในราคา สามร้อยสิบเก้า บาท น้ำ refill อีก ห้าสิบเก้า บาท service charge คนละ สิบ บาท แปดสิบ บาท รวมแล้วตกราคา สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น moment ที่ feel feel แก๊งแก๊งกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้เจอกันนานด้วย
มากันก่อนเวลาทุกคนเลยโหน่ารักว่ะ เนี่ยกูมาตรงเลยหกโมงสิบห้านัดกัน
มึงนัดหกโมงตรง
ใช่ กูไม่ออก กูไม่ออกเพราะว่า กลัวอุ้ยไม่ดีไม่ดี ไม่ไม่เดียนไม่ออกเพราะว่าเดียนน่ะ กลัวว่าคุณมายอ่ะเฮียโวยวายมากดอก
สามมาสามตรงกลาง
อะไร ดูหน้าตาคนบอกห้าไว้นะคะ เป็นไฟเหรอ ไม่กินของทอด โอเคห้า นี่พี่ส้มโอนะคะ ทุกคนรู้จักแล้ว สวัสดีค่ะ ไอ้เหี้ยรุ่นเดียวกันไม่ต้องไหว้กูเยอะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะ สามสิบ โจ้ใครกินอ่ะ เออ กูรู้สึกว่าจะ
ร้อยมันแรงเกิน
เออ ไม่ มันใช่มันต้องมีคอนเทนต์ไง มันต้องคอนเทนต์ไง เวลาผมสะบัดอ่ะ เอ้า เธอมันไม่ต้องทำ
ไม่มันไม่ระวัง
ปิดยังไงอ่ะ
มันทำไม่ได้หรอก
อุ้ยแรงแรงมาก
เพื่อนกูอยากมึงอย่าอย่าเพิ่งหันมา
ฝากช่องฝากช่อง ช่องกูชื่ออะไร
ทำอะไร ไอ้ดาวคุง
อ่ะเลิกคบ <laughs> ช่องกูชื่ออะไร ช่องกูชื่ออะไร
ไอ้ดาวคุง
เลิกคบ
ทุกคนก็จำชื่อไอจีหัวดาวจริง
ช่องเขาชื่ออะไรคะ
ๆองดาใคร
โอเค น่ารัก
ดาใคร
อ๋อ
ดาใครแปลว่าอะไรไอ้ดาว
ไอดาว เขายังไม่มารับเรา
เขายังไม่มารับเราเลย
แกจะทำอะไรถ่าย story หรอ
นอกจากเรื่องโทรศัพท์มึงช่วยพูดอะไรหน่อยได้ไหม ยังไม่ได้สั่งเตาเลยอะ
เพื่อนขอเบอร์
มึงยังไม่ทันแดกเลย
ไอจอ เอ้า เพื่อนแล้ว
บอกแล้ว
คนนี้เป็นเชฟนะคะ
เตายังไม่ตั้งเลยอีโจ
เดี๋ยวคนนี้จะไป อันนี้เป็นเชฟปะไม่เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปแข่งแข่ง Hell's Kitchen
มึงดีนะนั่งโต๊ะริมสุด จริงที่ไม่ติดใครอ่ะ
จริงๆก็ว่ากลุ่มเราครบวงจรเลยนะเว้ยเปิดบริษัทได้เลย ให้เปิดร้านทำอาหารร้านอาหาร ฮะ เออแบตเต็ม
มึงอันนี้ถ่ายอะไรถ่ายวิดีโอเหรอ
เออเพิ่งแกะเลยนะเพื่อน กูจะพกไปเที่ยวด้วย
นั่นคือ
เอ้า นี่ทิชชู่เปียก
ไอเก็บของลงดิ
ไอ้เหี้ยของใครวะเยอะจัง แสงดีว่ะ
ค่ะ อันไหนหมูอะคะ สีขาวเนื้อ สีน้ำตาลหมู
สีขาวเนื้อนะคะ สีน้ำตาลหมู เพื่อนเราใครไม่กินเนื้อปะ
กูคนเดียวเหรอ ใช่ เฮ้ยแล้วกูเอาหมู ถ้าพูดอยู่ว่าสีขาวเนื้อมันเอาสีน้ำตาลให้ไอด้า ตอนแรกก็เหมือนตอนแรกก็เหมือนจะหยิบถูกแล้วนะแล้วก็จะแบบว่าโอ้ยไอด้า
อะไร ถ่ายไวด้วย นี่นะคะที่พวกเราสั่งมา
ดีนะยังรู้ตัวทันอ่ะที่คือฮีโร่
ซุป
เอาน้ำซุปอะไร
ซุปไก่กับมาล่าปะล่ะอยากกินไหมเหรอ ไก่กับเนื้อไง
ได้สองอันใช่มันทำได้
ไก่กับเนื้อไงไก่กับเนื้อปะล่ะไก่กับเนื้อ
อยากกินหม่าล่าปะล่ะ เอาซุป เอาซุปไก่กับเนื้อค่ะ
นี่ก็ไม่เลิกวางกล้อง
ปากจูอีกแล้ว
เออมึง
ทั้งคู่แหละทั้งคู่ ไอเนี่ยนำเพื่อน
มีเหรอ ที่นี่มีกุ้งแช่ป้านีด้วยเหรอ
มึงว่ามัน มึงกับนำมัน นำเพื่อนปากจู
ใส่แว่นทำไมงงนะ เพราะว่า
เธอ
เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหม้อนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะระเบิดปุ๊บปะเราก็จะต้องป้องกันไว้
แต่ของเอาเนยใส่มันมีแบบแผ่นเราเขา
ไอ้นะ ใช่มึงสวยตลอดค่ะ
มึงกูถามจริงยำสาหร่ายเลย
แล้วก็พี่สโวนิดนึง
มึงสั่งเผื่อคนบนโต๊ะทุกคนเลยปะเนี่ย
เออเธอกินปะ
ไอหยกไม่กินใช่ไหมใช่ไหม
เออ อะไรพี่สโวกินขอหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
เอาไปเลยสั่งให้ทุกคนจ้า มีอีกสองอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่ไม่เอาแล้ว
มันร้อน
คืน
ขนาดกูขโมยมาหนึ่งแล้วนะ จริงกูกูหันมามอง เอาเอาน้ำเปล่าเจนไปค่ะ ได้แล้ว
No
ช่วงนี้กิน
สองสาม
มึงแล้วน้ำมันจะกิ้งอยู่อย่างนี้อีกนานปะ
แม่แหละปะทะแน่ปะทุแน่มึง
ไอโซน
มันจะได้คอนเทนต์มันจะได้คอนเทนต์
ไม่งั้นมันไม่ได้คอนเทนต์กูไม่อยากได้คอนเทนต์มันเจ็บ
เดี๋ยวเพื่อนไม่ได้คอนเทนต์มันไม่ฟูฟ้า
มันเจ็บ แจกแล้วเหรอ เพื่อนลงหมูไวมาก ไอ้ด้านนู้นค่ะอันที่ปะทุปะทุก็คือ เบคอนสามชั้นทั้งหลาย
นี่ อันนี้เตาเลยค่ะเพื่อนเพื่อน
มันไม่มี
หอยเชลล์
รอแล้วแดกน้ำเยอะแล้วอิ่ม แต่กูยังไม่กล้าแดกน้ำเลยตอนนี้เริ่มหิวน้ำเลย จะใส่หม้อชาบูเพื่อนถ่ายเร็วค่ะ อยากลงแล้ว
โอเค
ว้าย
ว้าว
มึงใครต้องใส่ให้กูแล้วแหละ กูนี่แหละ ไม่มีที่วางตรงไหนอะใส่ลงไปเลยรวด สองฝั่งนั่นแหละ
กูซุปไก่นะ
ไก่คือไหน
อันนี้
นี่หรอกันกู
ใช่
เออลงแล้วแม่กูลง
อะไร
เป็นไฟกูหมด
นี่เอาไฟไฟให้มันดิ
มีตรงนี้เราเอาให้
บ่นนะ
เพื่อนเป็นอะไรกับเป็นไฟ
เอาไปค่ะเพื่อน
ด่าพร้อมกันเลย
เป็นไฟ
โอ้ยกูตกใจเลยว่าจะเป็นไฟเทใส่หม้อ
เพื่อนยก โอ้ยเหี้ย มีส่ง
ไม่จบไม่สิ้นสักทีหรอฝั่งเนี้ย
สั่งเนื้อสวยๆมาอีกนี้จะได้ลงสวยๆ
สั่งมาแล้วค่ะเพื่อนยังไม่มา
งั้นรอ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
โอ้ยมีหอยเชลล์ด้วยนะ
มึงสั่งอีกเด็ก
หอยเชลล์หนึ่งค่ะไอหอยเชลล์สองค่ะ
สองค่ะหมดค่ะอันเดียวพอ เยี่ยมมาก
ใจเย็นนะ นายกินเนื้อไม่พอใจหรอ
โอ้โหถามกูว่าได้กินเท่าไหร่
ยังไม่ได้ลงอีกเหรอ ไอ้นายนี่ก็เนื้อเนาะ
เปลี่ยนกระทะ
เออ
ก็อีจอยบอกให้ลง
โอ้ยเหี้ยช้อนกูหล่นหรือเปล่าเนี่ย
สวยๆไม่ช้อนกู ตอนแรกอ่ะ กิน
มึงเอาจานดูมาดิ มึงเอาจานดูมาดิ
เลิศโอ้ โหสวยมากไอ้จอยลงสวยมาก
ปลอมบ้าอีดอก
กูทำไม่ได้นะเนี่ยกูทำไม่ได้จริง
มึงปลอมมากอ่ะอีดอกมึงปลอมไม่แต่ว่ามันต้องลงแบบนี้มันถึงจะดูอร่อยหรือเปล่า
ก็กูไม่ได้ลงอันนี้ไง
เขาลงกันเขาก็ไม่ได้ลงแบบสวยๆหรือเปล่าไอ้ด้ามันต้องขยุกขยิกขยุก
วิดีโอเนี้ยไม่ได้อะไรนอกจากการโวยวาย
แล้วเมื่อกี้มันบอกกูให้ลงสวยๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ที่มึงลงมึงลงไม่ไหมอ่ะไอ้ด้า
เหนื่อยว่ะเหนื่อยคลิปวิดีโอไอด้ามันจะมีเพื่อนสวยมั้งปะวะ มีแต่เพื่อนแหกปาก
อืม
ตาย
ตายกูละ พูดตลอดเวลา
ไปดูได้เลย
ไม่ได้ได้วิดีโอ
จ้าจ้าสวยมาก
เพื่อนสวย ไม่เพื่อนสวยๆบางป้าในวิดีโออ่ะ
สวยทุกคนพวกกูสวยทุกคน
อีกระโปรงกูไม่เหนื่อยเท่าจริง
ลองคลิปที่ไอเอามือลงไปอันนั้นไม่สวย มันไม่
อะไรวะ
ไม่ไม่ขอทิชชู่เลยดิ
มันไม่ไหม้
อะไรวะ
มันไม่ไหม้แล้วอ่ะทำไมอันนั้นมันไหม้วะ
เฮ้ย สวยมาก
โอ้
เอาไปตั้งปกได้เลยอะ
น่ากลัวมากตั้งปกด้วยนะ เนื้อสดเหรอ
มึงมันลงสวยมาก
ตั้งปกด้วยภาพเนื้อสด
เออกูอ่ะยังไม่ได้แดกชาบูเลยนะเว้ยไอ้ดา
ก็คือปลาหมึกกรอบที่กูลงไปอ่ะคือหดแล้ว
ไม่ ไม่เมืองเมืองกูมีหันมาอีกทีอีกสองชั่วโมงหมดแล้ว
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยหอย
ฮะ เผ็ดมากเธอกินเลยกุ้งอ่ะเดี๋ยวเขาแกะให้ ไอพลอยมันเอาอะไรไป
ไอ้เหี้ย
ไอพลอยทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
พลอยทำอะไรอ่ะ ไม่กูรู้ว่ามีคนช่วยมึงแหละมึง ไอ้นี่เธอฟังนี่เชฟเจอไฟลุกเข้าหน้าทุกวันเขา มึงกูเป็นนักบัญชีกูจะไปแก้ปัญหาไฟลุกจากหม้อได้ไงมันต้องไอ้โจ้ปะไอ้โจ้เป็นเชฟปะ
ก็ขนาด
มันเป็นเชฟมันเป็นเชฟจริงๆไอ้โจ้
โอ้ยเหี้ยแล้วมึง
มึงลง Hell's Kitchen เดี๋ยวกูเชียร์
ไอ้ไม้แล้ว
เออ ทำไม
แรงมานี่โอ้โหอีดอกมึงกูใส่ได้ที่ไหนล่ะ
รอบที่แล้วกูอ่ะแต่ชุดหมู
นี่เนี่ย
สีอะไรใส่ไม่ได้
เสื้อมันใส่ไม่ได้แล้ว
สีเออสีเหลืองทำไม ทำไมนะ
อ่ะ
ใคร
ไอจอไอ
ใครจะเป็นคนหมุนใครจะคนหมุน
พี่ส้ม
เออ
ไอพี่ส้มเดี๋ยว
เดิม
เร็วเธอหมุนเลย
เมื่ออาทิตย์ห้ามใส่สีฟ้า
ถ้าไม่สีฟ้าอีกก็
เอาสีฟ้าออก
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาฮะ
สีทองไหมสีทองทอง
สีเงิน
ไม่โอ้ยขอร้อง
โอ้
เงิน
มึงหายาก
เงินเงินไปทายคน
แล้วเวลาถ่ายรูป ไฟส่องนี่ก็แบบสะท้อนแสงเหรอไม่เอา
มึงคนขับรถก็ปวดตาไปหมดแล้วนะ
เดี๋ยวขออีกสีก่อนสีอะไรดีอะ
เดี๋ยวเขาก็นึกว่าติดแผงโซลาร์เซลล์ที่ตัวเราเหี้ย
เอาสีอะไรดีพี่กินเนี้ย
มึงขาดอะไรอ่ะ
ไม่เอาฟ้าออกไง
บอกว่าสีฟ้าเป็นสีไม่มงคลวันนั้นที่
เออฟ้าไม่มงคลของมันนะ
เลิศเลิศ
ตาดิ
ขาวขาวมีแล้ว
เอา
ส้มอิดไม่เอาเออเทา
เอาอ่อนทำไม่สดใส
เออ อะไรนะ
สีอะไร
ไม่ดีดำเทาไม่เอา
มันก็หมดสีแล้วนะมันหมดแล้วมันแค่นี้แหละ มึงใส่ลุงที่เจ็ดสี
สีน้ำเงิน
ดำ
ฟ้าก็มาย้อมไปปาอีดอกถ้าได้มาย้อมจริงก็
เออมัดย้อมสีลุ้ง
มาย้อม
พาสเทลอ่ะมึงมันไม่ได้หรอกมันจะขนาดนั้น
ถ้าได้จริงกูจะให้พวกมึงใส่ตั้งแต่ขึ้นกระบะเลย ถ้าได้จริงกูจะให้พวกมึงใส่ตั้งแต่ขึ้นกระบะ
กูกลัวอะไรที่ไม่อยากได้มันจะได้เครื่องเลยเหอะ
ใส่ตั้งแต่ มัด มัดย้อมนะ มัดย้อมนะ
ใครใส่เสื้อกันหนาวคลุมกูตบ วันใส่เสื้อตีมอ่ะ
มัดย้อม
เหมือนไปทะเล เหมือนไปภูเขา
ไปไปได้
เราภูกับมาก
มาที่ ไม่ได้ ไม่นะไอ้ที่ชอบมึงถือไอ้ได้ถือไอ้ที่ชอบหมุนกดตรงสีขาวค่ะ เอ้ยให้เพื่อนเห็นด้วย ไอ้ดา เฮ้ยอัดอัดวิดีโอไหมไม่ต้องอ่ะ
นี่ไงกวด
กดกดปึ้งปล่อยได้เลยค่ะ ไม่ไม่ไม่กดทีเดียวแบบว่า
เอาละรวม
เอาไม่เอาไม่ มัดย้อมมานี่ฮาแดดเลยนะ
เออกูกลัวมันยอมกูโกรธ
ชมพู ได้ชมพู ก็ชมพูตั้งแต่แรกนั่นแหละอีเหี้ยแล้วกูทำไมอ่ะ
ก็ยังอีกโหได้บัตรยอกูโกรธเลยอ่ะเฮีย บุกแคปมาสวยมาก
พี่มึงเลือกเลย
ชมพูนะคะ ชอบเลยเธอ <laughs> ล้อเล่น
เดียวกันไม่ใช่ชมพู
แล้วกูค่อยเข้าตีมกับเพื่อน
ก็จริงๆชมพูกับมึงเพิ่มได้เพราะเราก็คือกูกับมึงใช่เหรอ
แล้วกูก็เข้าตีมตั้งแต่เริ่ม
อันนี้หยิบได้เลยเหรอ หยิบได้เลยเหรอ
เขาจะไม่รู้เหรอว่าเขาเดิน ปฏิบัติการลับ
ลมแรง
เขาน่าจะเห็นแล้วมั้งนะ
ลมแรงมาก
ไอ้ดาวมันหลบเลยดิ อ่ะกล้องก่อน ไม่ได้อ่ะ เขาจะเห็นเพราะว่าเขาตัดวิดีโอนี่แหละครับ ไปไป
ลมแรง
ร้อนหมดแล้วกู
ร้องนี่ดีนี้ Birthday to you Happy birthday
ไปใส่เพลงเราได้ไหม เอาใหม่หนึ่ง
เขียนบน
เดี๋ยวอ่ะยาย
เปิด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 แล้วให้มันส่องไฟแช็ก เปิดให้มันส่องไฟแช็กเออเร็วเร็วเร็ว
แล้วอธิษฐานอธิษฐาน
ก็คือที่บอกมันจะเอา
หลีแล้วหลีอีก
ของไอ้กี้ด้วย
ไป
ไหนวะโต๊ะใครมองไม่เห็น
ดามไม่ได้ไม่เอากวนกล้องไว้ดิ
Happy birthday to you อ้าว Happy birthday เดี๋ยวน้องเดี๋ยวจะไม่เหมือนกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าก่อน
ช่วงหน้านะเดี๋ยวกูลงไอจีจริงนะ
เออ วันนี้ห้ามลง
ไม่ทุกคนอ่ะกูลงไป
แป๊บนึง ร้อนมาก โอ้
ของอีกี้งานของพลอยและแฟน
เออ เธอซับหน้าก่อนเดี๋ยวเธอไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวเขาจับมา
ไม่ถ่ายเลยอะไรกันสิ
เสร็จยังอ่ะ ไม่รู้ต้องเปิดตกใจอ่ะ อย่าดิ กลัวนะ
ได้ยัง
ตรงนี้ค่ะ เสร็จยังดอกเลยแต่ละคน
ยืนยืนอยู่ข้างบนฝั่ง ขอเห็นหน้าตัวเอง ได้ยังไอ้ได้ ก็จัด